สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานสายอาสา
สายอาสา
วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพธิ์ หรือเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 1 เปรียบเสมือนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยครับ
พี่ตั้มครับ ผมอยากรู้ว่าที่นี่มีประวัติความเป็นมายังไงครับพี่ แล้วก็ความสำคัญต่อประเทศครับ
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ตั้งอยู่ที่เขตพระนคร จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ชื่อเดิมวัดโพธาราม หรือวัดโพ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดโพขึ้นใหม่ และพระราชทานนามว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ขยายอาณาเขตพระอารามด้านทิศใต้และทิศตะวันตก รวมถึงจารึกความรู้สรรพวิชาการ เช่น ประวัติศาสตร์ วรรณกรรม ตำราการแพทย์แผนไทย ตำรานวด และตำรายา ไว้ตามเสาศาลาราย จึงเปรียบเสมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย เพราะเป็นแหล่งรวบรวมความรู้ด้านต่างๆ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ทำการบูรณะและทรงเปลี่ยนสร้อยนามพระอารามเป็น วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม มีสิ่งสำคัญต่างๆ อาทิ พระอุโบสถ พระมหาวิหารพุทธไสยญาติ พระมหาเจดีย์สี่รัชกาล และประติมากรรมฤาษีดัดตน นี่นะครับ ขวามือนี้จะเป็นพระอุโบสถ ซึ่งด้านในประดิษฐานพระพุทธเทวปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ซึ่งรัชกาลที่ 1 ทรงอัญเชิญมาจากวัดศาลาสีหน้า ดังมีความตั้งใจแน่วแน่ว่าที่เนี่ยจะเป็นพระนครอย่างถาวรอย่างแน่นอน นี่นะครับคือพระพุทธไสยญาติ คือพระพุทธรูปที่ก่อด้วยอิฐถือปูน ปิดทองทั่วทั้งองค์ เป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่อันดับ 3 ของประเทศ
โอ
ซึ่ง้มีลักษณะพิเศษก็คือประดับมุกภาพมงคล 108 ประการที่พระบาทครับ ด้านหลังเรานี้จะเป็นพระมหาเจดีย์4รัชกาล เป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ 4 องค์ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าครับ นี่คือเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 1 ซึ่งจะมีกระเบื้องเคลือบเป็นสีเขียว มีชื่อเจดีย์ว่าพระมหาเจดีย์ศรีสันเพชรชดายานครับ เดี๋ยวเราไปดูเจดีย์ต่อไปเลย สำหรับเจดีย์ที่อยู่ซ้ายมือเรานี้จะเป็นของรัชกาลที่ 2 ซึ่งจะมีกระเบื้องเคลือบเป็นสีขาว มีชื่อเจดีย์ว่าพระมหาเจดีย์ดิลกธรรมกรกนิทาน พระมหาเจดีย์ต่อมาจะเป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 3 เป็นเจดีย์ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีเหลือง นามว่าพระมหาเจดีย์มุนีบัตรบริขาร และพระมหาเจดีย์สุดท้ายนะครับ จะเป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 4 ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีน้ำเงินเข้ม มีนามว่าพระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย นี่นะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือรูปปั้นประติมากรรมฤาษีดัดตน
ครับพี่
ทั้งหมดแล้วจะมีอยู่ 80 ท่า แต่ตอนนี้ที่เห็นก็อยู่ในวัดนี้ก็มี 24 ท่าด้วยกัน นี่นะครับซ้ายมือของพี่ลอดซุ้มประตูเข้าไปก็คือพระมณฑป
แล้วยักษ์วัดโพนี่อยู่ที่นี่ไหมครับ
ก็นี่เลยครับสองตนนี้เลย ยักษ์วัดโพก็จะมีลักษณะ ตัวมีสีแดงและก็สีเขียว มีลักษณะคล้ายยักษ์ในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ สำหรับวันนี้การพาเที่ยวชมวัดประจำรัชกาลที่ 1 ของพวกเราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ